กิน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  เต็มโต๊ะอันเนี้ย
มาเพิ่มแซ่บ บ่แซ่บก็ไปหาหมอทำแล้ว
อืม แซ่บไปทำหมอ แล้วเขาเที่ยงครับ อืม
ทีมงานคุณภาพ
นี่หาว่าบ่อันนั้นบ่มีนี่เด้ใสๆเนี่ย ของแท้ กินแล้วคึกอยู่เนี่ย จะกินแล้วอ้วนจ่อบ่มีเมียคึกอยู่เนี่ย ดองซูมเนี่ย ดินแม่ดินมันน่ะคนเล่าอ่ะ ได้ยัง
ได้แล้ว
เอาอีกมึงหนีกูรู้น้ำมันขึ้นน่ะ เห็นมาได้ได้มามาไปอันนึงหายใจดิ
เอาอีกสอง
ได้จ้ะ แซ่บกันไม่แซ่บหรอ
เออ แซ่บไปนาน
ของแท้
พักก่อน
โอ้ยมันแซ่บอะไรเนี่ยกินแบบตั้งนานแล้ว
เรา
ร่วง
มาตัวใครยังเป็นแบบ
ครับ นี่บวงบวงสั่น
กินบ่เป็นบ่
เว้ยมีบวงสั่นบ่
มันแบน
ฮะ
มันแบนโหเนาะ
บวงสั่น แจ็คบวงสั่นอยู่
ให้คนลาวไหนประเทศลาวน่ะ
ไม่ใช่แบบปวดเนาะ
เออ
เป็น
มามาไกลได้มาจากประเทศลาวพอดีน่ะ
มันบ่ได้หลายเด้รถจักร
บอกเลยใช่ว่าลูกชายแบบ
แม่นอยู่
มันบ่มันบ่เป็นตังรอง
อ๋อทุกพี่นะ
นี่มันได้หลายรถจักร
เอามันหกคนครับหาหาหาบวง
เออ
มาถึงจะไม่มีให้ในบ่มีสัตว์จะได้กินแต่เขาทั้งเขา
นั่นแหละ
เมื่อ
มีหยังก็เอาแล้ว
นั่นแล้วล่ะ
มีหยังเออมีหยังก็เอาไปก่อนแล้ว
เอ้า
ตักหน่อย
ว่าไป มันเป็นที่สุดมัน ก็ห่วงเงินที่แหลกส้มบ่แสบมันจะเป็นไว้ยังจะส้มแห้งแห้ง
ใช่ป่ะ
รู้ได้เด้อ
กินจุไหมกินจุ
ร้านไหน
แม่บ่
สั่นสั่นไม่ยอม
กินไหมเจลใส่ปะ
ตายน้ำสั่นสั่นอยู่
เอออะไรวะ
ครับ
นมย่างมาแล้ว กิน
พวงนมย่างมาแล้ว
เต็มที่
กินโดดไม่ได้จ่ายเงินหรอก
ได้รถ
อืม
เอาที่ไปแล้ว
ติดแขวแล้วหามเลย
ตาว่าสิบ้านเลี้ยงเราเลี้ยงเขาผู้สาว
ดาวเพื่อนดาว
ผู้สาวจะมาเลี้ยงเขาผู้สาวได้มั้งเนี่ย มันมาจากคนไหม เนี่ยฮะบุญวาสนาว่าพ่อกันกันยังสี่ละ พ่อกันก็ตอนขับรถสวนน่ะ
ติดอยู่
เอา
อ่า
ห่างคืน
ข้าวเหนียวหมดไปสี่ห่อแล้วผู้เดียวบ้าบ่
เออ มันกินจักห่อสองห่อบ่
อันนี้ห่อเดียวถ้าบ่หมดอยู่
กินไปกินมาแซ่บใจบ่
พอกินก่อน